สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แต้วจาก Channel ต.แต้วชอบเทรด สำหรับเทรดออนไลน์สไตล์ต.แต้ว EP นี้แต้วจะพาไปดูกราฟนะคะ ในวันที่แต้ว stop loss กันบ้าง ว่ากราฟมีลักษณะแบบไหน หรือตัวแต้วเองนะคะที่เทรดผิดไปจากเดิมนะคะแต้ววิเคราะห์กราฟแบบไหนบ้างจนแพ้ได้วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะโอเคค่ะเพื่อนๆ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ออเดอร์แรกเลยนะคะ อันนี้มีแนวรับแต่กราฟเล่นไปแล้วนะคะ ก็เข้าไม่ได้ โอเค อันนี้ กรอบพักตัว รอกราฟเซตตัวเนาะ อันนี้รอกราฟเซตนะคะ อันนี้ก็กรอบพักตัว รอกราฟเล่นเนาะ อันนี้เราจะไม่เด็ดทันทีเมื่อกราฟมาถึงนะคะ อันนี้ก็รอกราฟพักตัวที่แนวรับอันนี้รอกราฟพักตัวที่แนวต้านนะคะ ตอนนี้หลายคู่นะคะ เข้ากรอบพักตัวซะส่วนใหญ่เนาะ กรอบพักตัวเวลาเล่นก็ เราเล่นบนกับเล่นล่างไปเลยนะคะ แต่ต้องรอกราฟโชว์สัญญาณการเล่นให้เราก่อนนะ โอเค อันนี้กราฟขึ้นไปที่แนวโดจิ อุ้ย เดี๋ยวตีใหม่นะคะ โอเคนะคะกราฟเล่นไปแล้วก็รอค่ะ รออย่างเดียวนะคะ หน้าที่เราตอนนี้ อันนี้อาจจะรอที่แนว รับนะคะ หรือต้านเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งเนาะ ต้องรอกราฟเซตตัวนิดนึงนะคะ ตรงนี้ ก็มีแนวรับนะคะ กราฟเข้าสู่กรอบพักตัวหมดเลยเนาะโอเค เดี๋ยวเรารอเล่นแบบกรอบพักตัวแล้วกันนะคะ อันนี้กราฟลงแล้ว ถ้างั้นก็ต้องรอแนวรับ แทนเนาะ แนวต้านกราฟ เล่นไปแล้วนะคะ โอเค รอกราฟนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้ากราฟไม่เซ็ตตัวแต้วก็ ออกออเดอร์ไม่ได้เนาะ ตรงนี้มีแนวรับ โอ้ แนวรับนี้สวยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรารอดูเราจะได้แนวรับนี้ไหมนะ อันนี้แต้วตีแต่แนวเนื้อก่อนนะคะ เพราะว่าแต้วจะสวนเทรนนั่นเอง โอเค ออเดอร์นี้ไปแท่งใหญ่ชนะแนว <laughs> เขาไม่ได้นะคะ ตอนนี้ไม่มีคู่ไหนได้ <laughs> รอก่อนนะคะ โอเคนี้มีแนวนี้กราฟเอาชนะได้แล้วนะคะไม่ได้เนาะ นี่นะคะแนวโดจิแท่งก่อนหน้าเขาเอาชนะไปแล้วเนาะเขาก็ มีโอกาสที่จะขึ้นไปหาแนวต่อไปได้เราแค่รอนะคะ โอเคตรงนี้ก็มีแนวต้านโดจิเช่นเดียวกันนะ โอเค กราฟเล่นแนวให้เราเห็นแล้วนะคะ โอเคตอนนี้มีน่าสนใจ1คู่ คู่นี้โอเคปิดใต้แนวให้เราด้วยโอเค รอสัญญาณนะคะ ขึ้นไปลูก ขึ้นไปก่อนนะ โอเค โอเคนะคะขึ้นไป มีสัญญาณ รีเจ็คแต่ขอกดนะคะ อ้าว <laughs> อันนี้ โอเคเทรนย่อยยกฐานนิดหนึ่งนะคะแต่ภาพใหญ่ ยังลงอยู่นะแล้วก็เซตตัวที่แนวที่แต้วรับได้ด้วยแต้วก็ กดลงค่ะโอเค ผลลัพธ์เป็นยังไงเดี๋ยวรอกันอีกทีนึงเนาะอีก10วินะคะ อีก5 4 3 2 1เอื้อ <laughs> โอเคแพ้นะคะวิเคราะห์กันนิดนึงนะ สำหรับออเดอร์นี้เลยนะคะแต้วก็ตีแนวนี้เลยเป็นแนวที่แบบโดจิเกิดขึ้นใช่ไหมคะซึ่งมันก็มีไส้มีแนวรับเนี่ยทางซ้ายด้วยดังนั้นแต้วมองว่ารับเปลี่ยนเป็นต้านได้ แนวแบบนี้แข็งแรงใช่ไหมคะและมีโดจิอีกแล้วก็แดงลงอีกนะคะแล้วก็กราฟวิ่งขึ้นไปขึ้นไปมีแดงแทรกด้วยนะแล้วก็ขึ้นไปอ่อนแรงที่แนวแบบนี้เล่นไส้ที่แนวแบบนี้ดังนั้นขึ้นไป reject อีกยังไงแต้วก็กดลงนะคะซึ่งแน่นอนแหละถ้าลักษณะที่เราเทรดอ่ะมันอาจจะมีแบบแพ้บ้างเป็นธรรมดาสมมุติเราออก100ไม้นะคะแพ้20ไม้แต่ชนะ80ไม้แบบนี้เทคนิคนี้หรือท่าเทรดนี้แต้วรับได้นะคะซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในท่าเทรดที่แต้วรับได้เช่นเดียวกันถึงแม้จะแพ้ก็ตามแต่ถามว่าความเสี่ยงเนี่ยที่กราฟนะคะแท่งนี้มันขึ้นก็ได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันถึงแม้เราจะเห็นว่ายอดต่ำลงใช่ไหมคะแต่เรามอง ในมุมของกราฟปัจจุบันนะคะเทรนปัจจุบันเกิดอะไรขึ้นคะฐานเขาก็ยกเช่นเดียวกันนะคะแต่แต้วมองว่าฐานยกแบบนี้กราฟน่าจะมีพื้นที่วิ่งลงมา test ก่อนที่จะขึ้นต่อสักหน่อยนั่นหมายความว่ากราฟเวลามันวิ่งขึ้นมันไม่ได้หมายความว่าขึ้นขึ้นขึ้นอย่างเดียวถูกต้องไหมมันขึ้นมันก็มีช่วงย่อนะคะขึ้นไปก็มีช่วงย่อลงมาขึ้นต่อย่อลงมาขึ้นต่อซึ่งแต้วมองว่าตรงนี้เป็นช่วงจุดที่กราฟสามารถย่อลงมาเพื่อรับแรงซื้อแล้วขึ้นต่อได้แต่ปรากฏว่าเขาไม่ลงให้นะคะก็ ไม่เป็นไร รับได้นะคะ อันนี้ออเดอร์แรกก็แพ้ไปนะคะ เดี๋ยวไปดูออเดอร์ที่ 2 กันค่ะ อันนี้กราฟก็เข้าสู่กรอบพักตัว โอ้ อันนี้ กรอบพักตัวแต่ว่าฐานยกนะคะ อันนี้ฐานยกชัดเจนกว่าเมื่อกี้เนาะ โอเค อันนี้แนวถัดไปที่เราตีกราฟแท่งแดงก่อนหน้าขึ้นไปเล่นจริงๆด้วย แต่มันก็ซ้อนนะคะโอเค อันนี้แต่ขอกดนะ ก็อาจจะใจร้อนนะคะ แต่แต้วเห็นไส้นี้เนาะ แล้วเห็นกราฟเล่นนะคะ แล้วเห็นแนว doji ตรงนี้ ซึ่งเป็นแนวแบบ PA อะค่ะ doji แล้วก็แดงกลืนกินอีก ก็เลยกด ออเดอร์ไปนะคะ ซึ่งเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เนาะ อีก 5 วิ ไหวไหมนะคะ โอ้ แพ้อีกแล้วนะคะ มาวิเคราะห์กันค่ะ โอเคค่ะ สำหรับออเดอร์นี้นะคะ แต้ว calibrate ตรงนี้เลย ลักษณะการเทรดของแต้วคล้ายกับเมื่อกี้เลยนะ ซึ่งความเสี่ยงคล้ายกันคืออะไรคะ ฐาน ยก นี่คือความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะ แต่แต้ว calibrate มาตรงไส้นี้นะคะ แต้วเห็นกราฟวิ่งขึ้นไป แล้วก็กราฟวิ่งลงมา โดยที่ตรงนี้เกิด PA แดงกลืนกิน ซึ่งก็มีแนวต่อไปก็คือแนวอะไรคะ แนว doji ตรงนี้นะคะ อีกแนวหนึ่ง อันนี้แต้วมองเป็น PA เนาะนะคะ แล้วก็ มองในมุมของ ยอดเป็นไงคะ ยังต่ำลง ซึ่งถามว่าเทรนชัดเจนไหมก็ไม่ได้ชัดเจนมากนะคะ เพราะว่ายอดต่ำแต่ฐานก็ยังยกในฐานย่อยอะนะ แต่แต้วเห็นแบบนี้นะคะ แล้วแต้วเห็นแท่งนี้เป็นไงคะ กราฟวิ่งขึ้นมา test กับแนวนี้ก็คือแนวไส้ซึ่งมี PA เนี่ย บอกว่ายังแข็งแรงอยู่ แล้วไส้นี้ก็ลงมาถึงตรงนี้ แต้วก็คาดการเองนะคะ ว่ากราฟน่าจะขึ้นไป reject แล้วก็ถ้าจะลงมานะ ก็น่าจะลงมาได้ประมาณนี้เนาะ พอกราฟขึ้นไป reject แต้วก็เลยกดลงนะคะ ซึ่งกราฟก็ ไม่ได้ลงให้นะคะ กราฟก็วิ่งขึ้น ก็ไม่เป็นไร ก็เข้าใจได้ เพราะ ตรงนี้ฐานมันก็ยกแล้วด้วยนะคะ แต่ถ้ามองในมุมเหมือนที่ได้บอก มองในมุมของยอด ยอดก็ยังต่ำลง PA ก็ยังมีอยู่ ไส้ก็เล่น กราฟปัจจุบันขึ้นมาเล่นไส้ตรงนี้ แถมทิ้งไส้เล่นลงมาด้านล่างด้วยนะคะ แต่ก็คาดว่า น่าจะลงได้ สักแท่งหนึ่งนะคะ แต้วถึงออกออเดอร์ไปเนาะ ก็ แพ้ไปนะคะ ถ้างั้นวันนี้แต้วก็แพ้ทั้ง 2 ออเดอร์เลยนะคะ ก็ยอมรับความเสี่ยงได้ในการออกออเดอร์แบบนี้ ซึ่งถ้าแต้วแพ้ลักษณะแบบนี้นะคะ ด้วยการวิเคราะห์ประมาณนี้ที่ แต้วใช้นะคะ หรือเทคนิคที่แต้วใช้แล้วมันยังแพ้แบบนี้ แต้วก็อาจจะต้องหยุดการเทรดของกราฟช่วงนี้ไปก่อนนะคะ ก็คือยอมแพ้เขานะคะ สักวันหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าคนเราอย่ามาคาดหวังว่าเทรดแล้วต้องชนะทุกวัน เทรดแล้วต้องชนะทุกไม้ มันเป็นไปได้ยากมากนะคะ แม้แต่คนที่เทรดเก่งๆมากๆ ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะแบบชนะในทุกตลาดการเทรดเนาะ หัดยอมแพ้บ้างนะคะ ดังนั้นวันนี้แต้วก็จะยอมแพ้ให้ IQ Option เช่นเดียวกันนะคะ โดยยอมแพ้ที่ 2 ไม้นะคะ โดยทั้ง2ท่าเทรดเนี่ยเป็นท่าเทรดที่แต้วเทรดอยู่ปกติอยู่แล้วแหละนะ ดังนั้นแต้วก็ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรเสียใจหรือว่าจมอยู่กับการแพ้แบบนี้นะคะ แพ้ก็เรียนรู้ค่ะ เข้าใจไปต่อ พรุ่งนี้ก็ว่ากันใหม่แค่นั้นเองนะคะ ดังนั้นใครที่เข้ามาเทรด IQ Option เนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันแพ้ไม่ได้นะคะ ฉันต้องชนะตลอด อันนี้ผิดทางมากๆนะคะ มันจะยิ่งทำให้เราเนี่ยแพ้หนักกว่าเดิม หรือถึงขั้นล้างพอร์ตเลยด้วยซ้ำ ดังนั้นเวลามาเทรดเซตแผนการแพ้ในแต่ละวันให้กับตัวเองด้วย คือมันไม่มีใครอยากแพ้ค่ะ แต่ถ้ามันจำเป็นต้องแพ้ มันก็ต้องแพ้ตามแผนที่ตัวเองตั้งไว้นะคะ แพ้วันนี้เพื่อกลายเป็นคนที่ชนะในวันข้างหน้าเนาะ ทางนั้นวันนี้แต้วไม่ไปต่อนะคะ จบงานที่2ไม้สู่ขิตไปเลยจ้าวันนี้นะคะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากคอมเมนต์ให้กำลังใจหรือพูดคุยกันก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแต้วจะไปอ่านอีกทีนึงเนาะ และสำหรับใครที่เพิ่งมาใหม่นะคะ และยังไม่มีบัญชีเทรดเป็นของตัวเอง สามารถคลิกเข้าไปใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย จะมีลิงก์สำหรับเปิดบัญชีเทรดฟรีอยู่นะคะ ในนั้นมีเงิน demo ทดลองก่อนนะคะ จับเทคนิคสักหนึ่งเทคนิคที่ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองถนัดนะคะ หาเหตุผลในการตอบคำถามในการออกออเดอร์ของตัวเองได้ จับมาเลยหนึ่งเทคนิค แล้วฝึกไปเลยค่ะ คำว่าฝึกในที่นี้ก็คือฝึกการออกออเดอร์ในลักษณะนั้นไปเลยนะคะ แล้วก็อย่าคาดหวังว่ามันจะชนะทุกไม้ ลองดูว่าท่านั้นที่เป็นท่าเทรดประจำนะคะ ที่กราฟเซตตัวแบบนี้แนวแบบนี้ แล้วเราเทรดไปแล้วเนี่ย สมมุตินะเทรดไป100นะคะ หมายถึง100ไม้นะ เทรดไป100ไม้ ถ้าเกิดว่ามันชนะ 80 ครั้ง แพ้ 20 ครั้ง ออเดอร์นั้นเอาไปใช้ได้แล้วค่ะ หรือท่าเทรดนั้นเอาไปใช้ได้แล้วนะคะ เพราะ ทุกท่าเทรดอะค่ะ มันไม่มีท่าเทรดหรือเทคนิคไหนที่มัน 100% นะคะ ดังนั้นถ้าเราจะมาคาดหวังแบบ 100% เลย มันก็คงจะ เป็นเรื่องที่ยากมากๆนะคะ เหมือนเราทำธุรกิจอะค่ะ ใครที่เปิดหน้าร้านธุรกิจก็อยากให้ลูกค้าเข้าร้านแบบเยอะๆทุกวันได้กำไรทุกวันถูกต้องไหม แต่ในความเป็นจริงเรา control คนเข้าร้านได้ไหม ไม่ได้นะคะ การเทรดก็เหมือนกัน มองให้มันเป็นหนึ่งธุรกิจที่เราต้องรู้ว่ามันจะมีวันขาดทุนนะ แต่มันก็จะมีวันที่ได้กำไรนะ ดังนั้นภาพรวม 1 เดือนเราต้องมีกำไรที่จะต้องเลี้ยงครอบครัวหรือเลี้ยงตัวเองให้ได้ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นธุรกิจมองในมุมนี้คล้ายๆกันเลย ลองดูนะคะ ถ้าใครสนใจเนาะ ถ้างั้นวันนี้แต้วก็น่าจะจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ